ค่ะ ต่อไปเรามาถักแขนนะคะ ตอนนี้ก็จะวงกลมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขึ้นต้นด้วย ห้าเอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็รูดนะคะ แล้วก็ C เหมือนเดิม นะคะ C ปิดเหมือนเดิม แล้วแถวต่อไปนะคะ แถวที่สอง ถึงแถวที่เก้าเลย อ้าว ไม่ใช่นะคะ ขออภัยนะ แถวที่สองนะคะ เราก็จะทำเป็น ห้า วี นะคะ ห้า วี นะ ก็จะได้สิบหลักนะคะ แถวที่หนึ่ง ห้า เอ็กซ์ แถวที่สอง ห้า วี นะคะ สาม สี่ นะคะ แล้วก็ ห้า วี นะคะ ก็ C ปิด แถวต่อไปนะคะ แถวที่สามถึงแถวที่เก้านะคะ ก็จะเป็น สิบ เอ็กซ์ นะคะ นะคะ แล้วก็จะถักวนขึ้นไปเป็น สิบ เอ็กซ์ นะคะ สิบ เอ็กซ์ ทั้งหมดเก้า อ่า สี่ถึงเก้านะคะ นะคะ ต่อไปเราจะถักจมูกน้องนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เราจะเริ่มถักกับหลักที่สองตรงนี้นะคะ สี่ เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ ลงในช่องเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม นะคะ แล้วเราก็จะถักกลับไปนะคะ สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม นะคะ แล้วก็ V V ก็คือสองหลักในช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็ C ปิด นะคะ แล้วก็จะได้จมูกน้องมาแล้วนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ